คันจริง BYD Seal 700 กม/ชาร์จ ราคาเริ่มแค่ 1 ล้านกว่าบาทเองครับ นี่เป็นภาพคันจริงที่อยู่ที่ประเทศจีน คันจริงแบบไม่แต่งเติมภาพที่เหมือน teaser จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน ด้านหน้าของตัวรถคันจริงสวยงามมากๆ ตัวรถต่ำแนวแนวสปอร์ตเลย โลโก้ก็เป็นคำว่า byd อยู่ตรงกลางของตัวรถ และโลโก้ก็มีขนาดใหญ่มากด้วยครับ ด้านหน้าของเขาออกแบบมาได้สวยแบบสวยสุดจริง ไฟหน้าทรงของเขาจะคล้ายกับ Tesla Model S เลย อันนี้คือเท่มากๆ แต่จะมีการแอบเสริมคิ้วล่างมาให้มันดูดีขึ้นครับ ถัดลงมาก็เป็นไฟ LED ที่สามารถเปิดติดได้ด้วยครับ เท่มากๆ ปกติแล้วตัวรถเขาก็จะมาแนวแบบ byd han เนาะ พวกไฟหน้าอะไรต่างๆ แต่แค่เป็นแบบถ้าเป็น SUV ไฟก็จะใหญ่กว่าเดิม แต่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้แตกต่างพอสมควรครับ แตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆของ byd มาก ทำให้รถคันนี้โดดเด่นแล้วก็มียอดจองไปเยอะมากๆในประเทศจีน ด้านข้างเขาเราจะมองเห็นความเท่ของตัวรถ มองด้านข้างไฟหน้าก็ยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้ ล้ออลอยมีลวดลายที่โดนใจเหมือนกัน และพิเศษการเปิดประตูทำให้รถดูไฮโซมากๆ ด้านท้ายสวยแบบสปอร์ตแต่ไม่ค่อยมีอะไรมากเหมือนด้านหน้า จะพิเศษตรงที่ไฟท้ายเวลาติดครับ มันจะมีความสวยงาม เพราะว่าไฟท้ายเขาเป็นไฟแบบยาวทั้งแถบ และด้านข้างของทั้งสองข้าง ก็มีลูกเล่นของไฟท้าย นอกจากไฟ LED ที่ยาวแล้ว ก็ยังมีเหมือนลูกไฟที่มันเต็มไปหมดเลยครับ และนี่คือภาพบรรยากาศในประเทศจีน ในงานของประเทศจีนเนาะก็เหมือนพวกมอเตอร์โชว์บ้านเรานี่แหละ ก็คือคนเยอะมากๆเลยทุกคน คนเยอะแบบหนาแน่นสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าแต่ละงานยอดจองเขาแบบหลายหมื่นคันมากๆ ในแต่ละรุ่นแต่ละโมเดล ในส่วนของภายในคันนี้รูปอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ แต่เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆเหมือนกัน เบาะเขาจะเป็นทรงสปอร์ต พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีใช้ได้เลย รวมถึงจอมีเป็นแบบ 2 จอ ยิ่งจอตรงกลางขนาดใหญ่มาก แล้วก็ยังสามารถปรับจากแนวตั้งเป็นแนวนอน หรือว่าจะปรับจากแนวนอนกลายเป็นแนวตั้งก็ได้อีกด้วย คอนโซลกลางดูดีใช้ได้เลยครับ แต่งให้เป็นสีดำเงา ด้านล่างก็ยังสามารถใส่ของได้อีก อันนี้ก็อเนกประสงค์ใช้งานได้ดี ผมมองว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยสวยแล้วก็ลงตัวมากๆ อยากเห็นคันจริงเหลือเกินครับ เบาะหลังคันนี้ได้เป็นสีขาว ก็จะมีลวดลายของเบาะด้วย แต่วัสดุก็ต้องลองสัมผัสอีกรอบเนาะว่าวัสดุดีหรือเปล่า และคันนี้ที่ประเทศจีนจะมีระยะทางที่ขายตั้งแต่ 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และ 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ วิ่งแบบจุๆกันไปเลยครับ ส่วนราคาในจีนจะอยู่ที่ประมาณ 1.09 ล้านจนถึง 1.49 ล้านบาท สมมติถ้ามาไทยตัวเริ่มต้นราคาอาจจะอยู่ประมาณ 1.3 ล้านจนถึง 1.7 ล้าน ในตัวท็อปผมว่าก็เจ๋งใช้ได้เลยนะ อาจจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกก็ว่าได้ ผมมองว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับตัวนี้ แค่ดีไซน์ก็กินขาดรุ่นอื่นๆแล้ว แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดเนาะว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า ผมหวังว่าคันนี้น่าจะได้ขายไทยนะครับ เราต้องรอลุ้นกันเนาะ เพราะว่าแน่นอนว่า byd จะเอาตัว byd han มาขายในไทยแน่นอน แล้วเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถเก๋งที่มันดีไซน์การออกแบบแล้วก็ความหรูหราความแรงก็ใกล้เคียงกันด้วย อันนี้ต้องรอลุ้นว่ามันจะมาชนกันหรือเปล่า ถ้ามันไม่ชนกันอาจจะได้มาทั้ง2รุ่น ถ้าชนกันนี่อาจจะได้แค่ byd han หรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามครับ ผมว่าในงาน Motor Expo ปลายปีนี้เราจะได้เห็นแล้วล่ะว่า byd จะเอาตัวไหนมาขายบ้านเราบ้าง ตัวนี้จะได้มาหรือเปล่า เราต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ